สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม EP ที่ 230 นะครับ EP ที่ 230 นะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆนะครับพี่ พระสะสมมานำเสนอ 28 รายการนะครับ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 21 รายการละ 200 บาทนะครับ รายการที่ 22 ถึงรายการที่ 28 เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0946126168 Line ID ใช้เบอร์ 0864170235 นะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่ 1 เลยนะครับ รายการที่ 1 นะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมลงรักนะครับ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับพี่ เนื้อแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 2 นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆนะครับพี่ เนื้อหนึกนุ่มนะครับ ต่อไปรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ เนื้อมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 5 นะครับ ขออภัยนะครับพี่รายการที่ 4 นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวลนวลมันๆนะครับพี่ หลังกระดานนะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 5 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่าสวยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 6 นะครับ รายการที่ 6 นะครับ สมเด็จเกศชัยโยพิมพ์ 7 ชั้นนะครับ อกล่องหูบายสีนะครับ เนื้อนวลนวลมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ หลังแบบนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านเก่าๆนะครับพี่ ด้านหลังโรยแร่นะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ หลังแบบนะครับพี่ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับพระสังกระจายหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ต่อไปรายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับ พระเนื้อผงวัดพับนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับพี่ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ ใส่ตลับพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองนะครับ เนื้อมันๆนะครับพี่ เนื้อแตกลายงานนะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ รายการที่13นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์พระล่ำๆนะครับพี่ เนื้อโลหะออกเนื้อนาคนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับพี่ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ ด้านหลังพระแม่นางกวักนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับ เหรียญท่านท้าวมหาพรหมธาดานะครับ หลังจากเพชรนะครับพี่ สวยคมนะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับ เหรียญพระปางลีลาหล่อโบราณนะครับ เหรียญพระปางลีลาข้างเม็ดนะครับพี่ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆนะครับ เป็นพระกุนะครับ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อนวลนวลมันๆนะครับพี่ เนื้อแก่งๆเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่20นะครับ ขออภัยนะครับพี่รายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองนะครับ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับพี่ ด้านหลังมีรอยปูไต่นะครับ ต่อไปรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับ เหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับ เหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับพี่ หลังเจดีนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ เนื้ออัลปาก้านะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆนะครับพี่ เก่าสวยนะครับ ต่อไปจะเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ รายการที่ 22 นะครับ พระท่ากระดานหล่อโบราณนะครับ เนื้อชินตะกั่วเก่านะครับพี่ เป็นพระกุนะครับ ใส่ตลับพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 23 นะครับ รายการที่ 23 นะครับ สมเด็จเก่านะครับพี่ เนื้อนวลนวลมันมันเนื้อเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 24 นะครับ รายการที่ 24 นะครับ เหรียญร9นะครับพี่ หลังลูกเสือนะครับ เหรียญพระราชทานนะครับพี่ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 25 นะครับ รายการที่ 25 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเนียมพิมพ์เสียนโล้นนะครับ เนื้อชินตะกั่วพิมพ์สองหน้านะครับ ต่อไปรายการที่ 26 นะครับ รายการที่ 26 นะครับ พระพุทธชินราชใบเสมานะครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆนะครับพี่ หลังลายผ้านะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 27 นะครับ รายการที่ 27 นะครับ พระกีบบัวเนื้อดินนะครับ เนื้อดินเก่านะครับพี่ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 28 นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ พระยอดขุนพลนะครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆนะครับ หลังลายผ้านะครับพี่ เป็นพระกุนะครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณพร้อมบูชานะครับ ก็ครบทั้ง 28 รายการแล้วนะครับ ดูและชอบหรือถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ